หนี้สินเงินทองชีวิตลำบากความจนทำให้เราต้องดิ้นรนมาอยู่ต่างแดน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มานั่งอยู่ข้างหลังพร้อมแก้วกาแฟร้อนๆนะคะ ไอเย็นๆ เสียงนกแจ้วแจ้วเอ้ยอยากมีแสงแดดเด้อพี่น้องอุ่นๆนะคะเนาะวันนี้ก็มาพูดคุย กับชีวิตเมียฝรั่งเนาะวันนี้ก็หลายๆวิดีโอเพื่อนพี่ที่มาเล่าสู่กันฟังในแต่และแนวทางเริ่มต้นชีวิตที่ก้าวมาอยู่ในต่างแดน แต่หนึ่งสิ่งสำคัญในหัวใจทุกๆคนคือนะคะ ครอบครัวหนี้สินเงินทอง หวังได้ผัวฝรั่งเพื่อที่ต้องการมีคนมา support ช่วยเหลือ เพราะว่ามีพี่ๆเพื่อนๆรุ่นเก่าทำได้ นะคะเห็นว่าดีกว่า นี่คือสิ่งหนึ่งนะคะที่เป็นเป้าหมายของหญิงไทยเนาะแต่ชีวิตมันไม่ได้สวยหรูหรือสมหวังกันทุกๆคนนะคะอันนี้คือหัวใจที่เราได้มาปรับและพูดคุยกัน คนใหม่ๆนะโชคดียายจ๋ามองว่าโชคดีมากๆกับการได้จีบได้คุยทางออนไลน์ได้สัมผัสแล้วก็ได้วางแผนมาตั้งแต่เริ่มต้นนะคะการพูดคุยเปิดใจหรือลองใจ เนาะ อ่าเราคุยฝรั่ง สามสี่ คนถามคุยทดลองถ้าเขารักเราเขายอมนึกถึงสิ่งที่ปลอดภัยแก่ตัวเราถูกไหมมือแดงๆ <laughs> นึ่งข้าวเหนียวไว้นะคะวันนี้วันพุธต้องเร่งมาคุยข้างนอกก่อนแล้วเด็กๆจะมา <laughs> วุ่นๆยุ่งๆนะคะครอบครัวยายจ๋าจะไม่มีเวลาเขาเรียกว่าไม่มีเวลาเงียบเหงาเพราะมีทั้งลูกทั้งหลานทั้งปู่นะแล้วยิ่งอาหารเด็กก็ไปอีกอย่างตัวยายจ๋าลำบากเองเพราะตัวเองไม่กินอาหารฝรั่งนะคะเสร็จจากของตัวเองก็หันไปหาปู่เบยเด้อ <laughs> แต่ก็คือว่าครอบครัวเนาะมีทั้งดีและไม่ดีนะคะเพราะฉะนั้น อย่างน้อย เราก็ต้องย้อนมองว่า ถ้าเปรียบเทียบกับคนอื่น เราก็ยังโชคดีกว่าอีกหลายๆคนนะคะแต่ถ้ามองว่าโหไม่ใช่พ่อใช่แม่ต้องมาดูแลมันก็ทุกข์พี่น้องจ๋าเนาะตรงนี้ตัดไปนะคะนั่นไม่ใช่ปัญหาเนาะ ย้อนกลับมา <laughs> หลายๆคนวางแผนดีเริ่มต้นกล้าพูดกล้าคุยนะคะหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยไปพูดเรื่องเงินเงินทองทองไม่ได้นะฝรั่งไม่ได้นะ อันนั้นมันก็ถูกแต่ถ้าเริ่มต้นเราทำอะไรไม่ได้พูดอะไรไม่ได้อย่าหวังนะคะมันอาจจะมีร้อยละหนึ่งหรือร้อยละสองที่จะได้หลังจากอยู่ด้วยกันไปแล้วแต่ต้องผ่านจากการอดทนของตัวเองอดทนอดกั้น ทำดีทุกอย่างจนเอาชนะหัวใจ อยู่แสนทรมานมาห้าปีหลังจากห้าปีถึงได้ใจนะคะอันนี้ก็มีตัวอย่างเนาะรุ่นเก่าๆนะคะ ได้ใจแล้วเขาก็ให้ทุกอย่างพอเขารู้ว่าเขาป่วยเราดูแลเขาอย่างดีได้ใจเราเต็มร้อยความซื่อสัตย์ความดีนะคะแต่ช่วงระหว่างอดทนอ่ะมันมีเรื่องราวที่ทรมานในหัวใจมากๆนะคะเรื่องนี้เนาะเรื่องเพื่อนเรื่องพี่รุ่นเก่าๆนะคะมันทรมานใจมากๆอืมอย่างน้อยฉันก็มีงานอย่างน้อยฉันก็มีบ้านอยู่อย่างน้อยฉันก็ ไม่ลำบากเหมือนอยู่เมืองไทยคำนี้ที่ทำให้หญิงไทยเป็นตัวกดดันให้กับตัวเองที่อดทนอดกั้น ไม่กล้าก้าว อ่ากลัวไปเจอเรื่องแย่ๆกว่าเดิมนะคะ ไม่กล้าตัดสินใจเพราะอย่างน้อยวันนี้ก็ยังดีกว่าเมื่อก่อนที่อยู่เมืองไทยคำเหล่านี้นะคะที่ทำให้เขาอดทน เนาะยายจ๋าเข้าใจในความรู้สึกเพราะว่าความกลัวแล้วก็ความลำบากที่เราเคยมีมาก่อนมันทำให้เราไม่กล้านะคะอย่างน้อยการเปรียบเทียบมันก็ดีกว่าถึงแม้จะทรมานในหัวใจเนาะผ่านไปห้าปีได้ใจก็ได้ทุกอย่างจริงๆนะคะแต่นั่นไม่ใช่เรา ถูกไหมบางคนได้บางคนไม่ได้บางคนหลังจากห้าปีหกปีตัดสินใจกูไม่ไหวแล้วโลกจะแตก อ่าตัวฉันอยู่ไม่รอดอ่าพอลุกก้าวออกมา จะบอกตัวเองว่าเฮ้ย ทนไปทำไมตั้งนาน เหมือนกับโยนหินออกจากหัวนะพอมาเจอสัมผัสชีวิตอิสระของตัวเองพอกล้าที่จะก้าวออกมาเป็นตัวของตัวเราก็ยังมีโอกาสที่จะเลือกหาคนใหม่นะคะนี่คือประเด็นคนที่อยู่แล้วไร้ค่าอยู่อดทนเพื่อหวังเอาความดีแลกใจแลกความรักของฝรั่งเนาะ อ่า บางคนได้บางคนไม่ได้นะคะอันนี้มันเป็นคนละเคสจริงๆ ทีนี้ย้อนมาหาสาวใหม่ๆอ่าตัวยายจ๋าเองอาหารย้อนมาหายายจ๋าเองเลยนะคะสามียายจ๋าเป็นคนที่สาอาเจ้แนะนำให้ไปเจอกันที่ภูเก็ตนะคะเนาะพูดคุยเจอกันอยู่ที่ปากเรายายจ๋าก็พูดเล็กพูดน้อยไม่ได้คิดตอนนั้นนะไปถึงนู่นแล้วถูกมาได้ก็เอาไม่ได้ก็ทำงานหาใหม่ ในความรู้สึกไม่ได้รัก เดินดิ้นรนเพื่อที่จะไปหาเงินหาทองนะคะแต่พอเราเผยออกปากเธอรู้ไหมฉันมาที่นี่เพื่ออะไรฉันมาหาเงินช่วยเหลือครอบครัวฉันนะเธอจะเอาเท่าไหร่ มาการเปิดใจมันย่อมทำให้เรารู้สึกดี ทุกครั้งที่เราพูดไปเราไม่ได้หวังที่จะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่พอเราพูดไปแล้วมันได้นิดอุ้ย นะนี่คือการหยั่ง แต่ถ้าผู้ชายตัดบทฉันไม่ใช่ตัวเงินตัวทองจบตัดออกไปเลยนะคะพี่น้องจ๋าสมัยนี้อย่าคิดทดลองหรือทำเหมือนสมัยก่อนเนาะวันนี้ดีใจมากๆเลยนะคะที่เข้าไปดูวิดีโอการวางแผนของสาวๆรุ่นใหม่อืมเนี่ยมันเป็นสิ่งดีอย่าคิดว่าเราเป็นของตายอย่าคิดว่าเราหาคนอื่นไม่ได้ นะคะเสร็จแล้วพอไปบ้านเนาะพอเอาสามีไปบ้านสามีตอนนั้นสามสิบยายจ๋าอายุยี่สิบหกปีนะคะนะพี่พี่เพื่อนๆทุกคนเขาก็เอาผัวแก่กลับบ้านเนาะปลดเกษียณมีเงินอันนี้ยอมรับนะคะฝรั่งรักหลงเขาก็ให้เต็มที่ทำนั่นทำนี่หรูหรา ซื้อรถทันทีนั่นนี่ใช่ไหมอ่าเขาหวังไปอยู่เมืองไทยอันนั้นอีกมุมหนึ่ง เขาชาวบ้านว่าไงตายเขาไปเอาผัวฝรั่งมีแต่เขาจะไปเอาผัวแก่รวยมีเงินมีทองมึงคือไปเอาเด็กน้อยมาฝรั่งขี้นกซิมีตังบนนี้พนะคำพูดแรกของชาวบ้านนะคะยังจำได้ไม่สิทธิ์นะยายจ๋าก็ไม่ได้คิดอะไรนะคะไม่ได้คิดอะไรยายจ๋าก็บอกว่าเขาสามสิบแล้วนะแต่เขาดูเด็กกว่าเรามากเพราะเขาตัวเล็กเนาะ เเขาสามสิบแล้วนะอ้าวเหรอดูเขาเหมือนเด็กเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วสามีจะหลงว่าคำนี้นะนะอาอาก็พูดเหมือน อ่าเขาเรียกหวังดีเนาะและอีกอย่างหนึ่งคนไทยเราก็หาแต่ผัวฝรั่งแก่ถูกไหมสมัยนู้นนะคะ อ่าอันนี้ยอมรับแต่เราไม่ได้เราก็คิดเหมือนกันนะเออทีนี้เราก็ไป สิ่งหนึ่งประทับใจคือ ไปวันแรกอีกเช้าตื่นขึ้นมาไปตลาดนะคะรถของน้าที่อยู่ในบ้านเราไม่มีอะไรบ้านยายจ๋าไม่มีอะไรเลยนะคะคือสามีประทับใจในสิ่งที่เราเป็นอืม พ่อขนาดพูดภาษาไม่ได้จูงแขนไปซื้อเครื่องตัดหญ้าอ้าวจ่ายเฉยเดินมาเมียยังเออเพราะว่าพ่อไม่ได้ถามเราเลยว่าฉันจะพาไปฝรั่งไปซื้อเครื่องตัดหญ้านะฉันจะพาฝรั่งฉันอยากได้เครื่องตัดหญ้าไอ้จ๋าขอให้หน่อยคำนี้ไม่มีจากพ่อแต่พอลงรถปั๊บพ่อจูงลูกเขยไปเลยไอ้เราก็เดินกับแม่ในตลาดซื้อสดเชยไม่ห่วงเลยนะเดินกลับมาพร้อมเครื่องตัดหญ้าราคาหมื่นกว่าสมัยนั้นนะแฮปปี้มากอันนั้นเป็นแรงจูงใจมัดใจพ่อมากขนาดพ่อเหมาก็ไม่เคยผ่านลูกเขยฝรั่งคนนี้นะคะ เนาะเรามองแล้วก็เห็นได้ชัดว่าเฮ้ยเข้าท่าใช่ไหมใช่ไหมนี่คือความมั่นใจของตัวเอง บางคนนะ เอา นัดเดทฝรั่งไปเมืองไทยไม่ยอมเอาสามีไปบ้านเพราะบ้านหลังน้อยนะอายเขานะพาไปอยู่โรงแรมเลิศหรูอ่า นะแล้วก็ให้พ่อแม่มาหาที่โรงแรมตรงนี้ยายจ๋าบอกตรงๆว่าให้คิดใหม่ถ้าคิดว่าจะให้เขาช่วยเหลือครอบครัวหรือเขารักเราจริงถ้าเขาเห็นสภาพนั้นถ้าเขามีพอเขาควรที่จะมาช่วยและอุดหนุนแล้วก็อยู่ที่คำพูดของเราด้วยนะคะ เราหาผัวผัวฝรั่งเพื่ออะไรใช่ไหม อันนี้คือความจริงนะคะการเปิดใจย่อมดีแก่เราแน่นอนเนาะไม่ได้เห็นแก่ตัวได้ก็เอาไม่ได้หาใหม่เพราะนั่นคือช่วงโปรโมชั่นถ้าคุณโปรโมชั่นแล้วคุณไม่ได้อะไร คุณอย่าหวังว่ามาอยู่แล้วจะได้นะคะเนาะอืมหรือคุณจะอดทนพอไหมจนซื้อใจ เขาได้ทุกอย่างนี่คือหัวใจสำคัญนะหลังจากนั้นวันสองวันเขาไปอยู่นานแล้วโดนสาวทิ้งเนาะอกหักด้วยเราก็ได้ดูแลยามเจ็บป่วยใช่ไหมเขาป่วยพอดี ก็คงจะตรงนั้นนะคะ <laughs> มัดใจ เสร็จแล้วเดินในหมู่บ้านยายจ๋าก็เดินเล่นแล้วก็พูดคุยเปรียบเทียบเออบ้านหลังนี้ขายนั่นนั่นนี่สมัยก่อนก็ไม่แพง เราเหมือนท่องคาถาเอาพูดไปพูดเล่น อ่าให้เข้าหูเสร็จเราก็ไม่ได้คิดที่จะได้นะคะไม่ได้แพงอะไรเนาะนึกถึงย้อนสมัยก่อน เราไม่ได้คิดที่จะได้ แต่พอพูดออกไปเขาก็เงียบเขาก็ไม่พูดอะไร พอมากินข้าวตอนเย็นนะเขาก็พูดขึ้น เออ ฉันมาอยู่นี่นานหกเดือน ฉันไม่รู้ว่าเงินฉันเหลือเท่าไหร่ ขอให้ฉันกลับไปบ้านก่อนนะ ไปดูเงินก่อน เขาไม่ได้รับประกันว่าเขาจะซื้อให้นะคะนะสามียายจ๋านะคะนั้นยายจ๋าก็เออไม่เป็นไรใช่ไหมเสร็จปั๊บนะคะ พอก็อยู่แล้วทีนี้เจ้กับสามีก็อยู่ตรงนั้น เราก็พูดเล่นว่าเธอไม่คิดที่จะชวนฉันไปที่เบลเยียมเลยเหรอนั่นนี่ อุ้ยฉันรักเธอนะ ฉันอยากไปเที่ยวเมืองของเธอ ฉันอยากไปเห็นปากนะคะ ปากเนาะ เขาดีใจมากๆ กอดเราโยงเลย กอดเราโยงเลยนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าหูดีใจดีใจ เสร็จปั๊บเขาก็เดินเรื่องทุกอย่างโดยที่ยายจ๋าไม่ได้ทำอะไรเลย ส่งเข้าสถานทูตไทยยายจ๋าเพียงแค่เข้ามานะ ฉันจัดการเรียบร้อยตรงนี้ตรงนี้เพียงแค่เธอมาเซ็นอย่างนั้นอย่างนี้ทำอย่างนี้อย่างนี้นะ ภายในสามเดือนยายจ๋าก็ได้มา และ หลังจากที่สามีกลับมาห้าวัน ห้าวันเงินที่ซื้อที่กับบ้านไปถึงบัญชียายจ๋าแล้ว คิดดูนะคะ นี่คือสิ่งหนึ่ง เนาะกับการที่เปิดใจการได้พูดได้คุยได้ก็เอาไม่ได้ไม่เป็นไร ทีนี้ในหัวใจอีกต่อไปนะคะ ก่อนที่เราจะมาเราบอกแม่เลยมึงไม่กลัวเขาเหรอมึงไปประเทศของเขาแล้วเดินทางคนเดียวด้วยนะคะ พร้อมเพื่อนที่ลงเยอรมันพร้อมกันเนาะ อ่าเพื่อนเนี่ยคนนี้นะคะที่อดทนมากๆเจอหนักมากๆหลังจากห้าปีถึงได้ใจสามี ปัจจุบันนี้สบายนะคะมีความสุขอยู่เมืองไทยสร้างบ้านหลังใหญ่เพราะสามีเขาปลดเกษียณนะนี่คือบุญวาสนาแต่เริ่มต้นของเขาก็ทั้งน้ำตานะคะนั่นก็ทั้งน้ำตาแต่เราอืม ทุกอย่างปะทะด้วยตัวเองพูดด้วยตัวเองถ้าฉันมาอยู่กับเธอเธอไม่คิดจะช่วยเหลือครอบครัวฉันถ้าให้ฉันมามีความสุขคนเดียว ฉันไม่เอาหรอกนะไม่ได้เรียกร้องอะไรมากมายนะ แล้วก่อนมาเราก็ไม่ได้ขอเงินให้สาให้แม่ให้นั่นให้นี่ในระหว่างสามเดือนเพราะเราได้เงินก้อนที่ ได้ที่ได้บ้านเป็นส่วนของตัวเองนะคะนะของตัวเองแล้วนะคะ เราก็มา แล้วในหัวใจตอนนั้น อยู่ได้ก็อยู่ อยู่มาได้ก็กลับบ้านเฮา ในเมื่อส่วนของเราได้แล้วถูกไหมเออความเห็นแก่ตัวในใจทุกคนต้องมี แต่เราต้องมีเทคนิคที่ทำให้ อ่าเขาเรียกว่าหลักป้องกันตัวเองไม่ใช่ว่าจุ๊บจิ๊บอืมไม่เป็นไรแค่ซื้อแค่หรูอยู่สบายคนเดียวพอสุดท้ายมาอยู่แล้วมันทุกข์ใจมันทุกข์ใจนะคะเนาะมันต้องมีมันต้องได้ในส่วนนี้ นะใครจะบอกว่าเห็นแก่ตัว จงย้อนคิดเลยว่า หลักค้ำประกันเราอยู่ตรงไหนเราเลือกเขาเพราะอะไรนะคะอ่าแต่ถ้า นะถ้าเริ่มต้นคิดว่า คิดว่าไม่ได้แล้วยังดิ้นรนมาเห็นไหมหลายๆคนที่ลำบากทุกข์ยากแล้วหันกลับไม่ได้ นะคะคิดแค่ว่ามาสร้างอนาคตใหม่มาเอาความดีมัดใจมาเอา อ่าสู้ชีวิต เพื่อสร้างครอบครัว สิ่งเหล่านี้เราต้องเปลี่ยนแปลงนะคะเนาะ เราต้องเปลี่ยนแปลง และหนึ่งสิ่งสำคัญการเปิดใจกับฝรั่งไม่ใช่เรื่องที่น่าอายและไม่ใช่เรื่องที่เห็นแก่ตัวทั้งเขาและเรานะคะต้องวางแผนให้กับตัวเองและอีกข้อหนึ่งเป็นข้อที่เอายกมาเปรียบเทียบเลยว่าถ้าฝรั่งเอ่ยที่จะแต่งงานกับเราเขามีสมบัติก่อนถ้าเขาจะ ทำหนังสือสัญญาอันนี้เขาก็ทำถูกแล้ว คิดแค่ว่านะชีวิตเราเนี่ย เนาะอย่าไปหวังไกลยันตาย นะหวังเขาตายแล้วสบายได้เงินเดือนแม่ไม้ได้สมบัตินะคะลำบากอืมคิดแค่ว่าทำวันนี้ให้มีความสุข เก็บทุกๆวันเป็นส่วนของเรา นะคะอ่าถ้าเราไปก่อนถือว่าโชคดียายจ๋าพูดกับสามีเสมอยิ่งอยู่นานยิ่งรักเขาเพราะความดีนะคะถึงแม้ยายจ๋าจะทำงานเหนื่อยอืมยายจ๋าก็ภูมิใจ นะคะยายจ๋าก็ขอบคุณเขาเสมอที่เขาเอาเขามาและเขาก็เอาเรามาเนาะและเขาก็รักและเข้าใจในปัญหาครอบครัวของเรานะ นี่คือสิ่งหนึ่งเนาะ และทีนี้ คนเราเนี่ยนะคะไม่ว่าอยู่ที่ไหน ไม่ว่าได้ผัวไทยหรือผัวฝรั่งถ้าเรามีความมั่นใจเข้าใจการทำงานนั่นไม่ใช่สิ่งที่ น่าอายไม่ใช่เป็นสิ่งที่ ขึ้นมาอยู่ในหัวว่าฉันได้ผัวฝรั่งฉันไม่อยากไปบอกใครว่าฉันทำงานล้างส้วม อย่าอายในความจริงนะคะในชีวิตต่างแดนมันไม่ได้ง่ายมันไม่ได้เลิศหรูแต่ถ้ามีเงินอยู่ในมือ นะคะอ่ามันเป็นความปลอดภัยให้แก่ตัวเราหลักค้ำประกันความภูมิใจทั้งสามีความภูมิใจทั้งตัวเองและหนึ่งสิ่งสำคัญปัญหาครอบครัวทางเมืองไทยเราก็จะได้ลุกขึ้นมา support หรือช่วยเหลือ ได้ทุกครั้งยามที่เขาต้องการ นะคะเนาะ เปิดใจจีบหนุ่มรุ่นใหม่นะคะอย่าทำให้ตัวเองพลาดนะเลือกเรามีโอกาสเลือกเรามีสิทธิ์พูดทุกอย่างที่ข้องใจอย่าเก็บค้างคาใจไว้หน้าที่ทองในช่วงโปรโมชั่นนะคะถ้าเขารักเราจริงหรือเขาเป็นเนื้อคู่ของเรายังไงยังไงก็เป็นของเราให้นึกถึงตรงนี้เนาะแต่ถ้าเราคิดว่า อุ้ย ฝรั่งไม่ใช่ตัวเงินตัวทองใครเขาจะมาโยนเงินให้ นะคะตรงนั้นตัดออกไปเลยถ้าคนนี้ไม่ได้เราก็ต้องลองใหม่เพียงแค่ขอให้เขา support ในส่วนที่เราลำบากหรือในส่วนที่เราจำเป็นหรือมองแล้วเขามีน้ำใจในการที่เห็นเรามีความสุขอันนี้คือหัวใจสำคัญนะนะอ่าไม่ใช่หน้าเงินแต่ต้องเราทำทุกวันนี้เพื่อเงิน อย่า อย่าคิดว่า อ่าค่อยเป็นค่อยไป ตัดสินใจนะคะ วางแผน ตอกตำปูตั้งแต่แรกให้มั่นคงเพื่อตัวเรา เห็นแก่ตัวไว้ก่อน แต่ถ้าเรามีความดีอยู่ด้วยกันไปนะคะ ความรักการใส่ใจก็จะชนะใจ เขาก็จะไม่เสียดายในสิ่งที่เขาให้เรา อันนี้คือความจริง เขาก็ไม่เสียดายนะคะ ถึงแม้เขามองว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้ทำไมแพงจังใช่ไหมคนอื่นง่ายๆเองทำไมฉันต้องรับผิดชอบ แต่ถ้าเมื่อไหร่เขามีความผูกพันและสิ่งที่เขาประทับใจยังไงเราก็ได้ใจนะคะเขาจะไม่เสียใจเลยในสิ่งที่เขาได้ให้คนที่เขารัก และอยู่กับเขาไปแล้ว อย่าให้เขารู้สึกแย่ จงทำให้เขาภูมิใจในตัวเรา นะจงทำให้เขาภูมิใจในตัวเราหนึ่งปากนะคำพูด เนาะอ่อนอ้อนนะ พูดเพราะประหลาะจูบเอออ้อนบ้างนะคะตบบ้างทะเลาะบ้างโวยวายบ้างแต่ต้องมีเทคนิคในมุมที่ตัวเองทำได้และในคนของเราที่เราควรเข้าใจมากที่สุด อย่าให้เขา นะคะอ่าได้มองเราเป็นแค่ทาสเป็นแค่เมียที่เสียเงินมาแล้วคุณต้องทำทุกอย่างให้กับเรานะตรงนี้เนาะแล้วเราจะมีความสุขในต่างแดนนะเหนื่อยงานพักผ่อนก็หายอย่าให้เหนื่อยใจในเมื่อเราเลือกที่จะมาแล้วนะคะเราก็เลือกมันให้ดีตั้งแต่แรกแต่คำว่าดีมันไม่มีอะไรฟันธงได้คนที่ให้เรามากๆพอมาอยู่จริงๆกลับไม่ใช่ก็มี อ่าแต่อย่างน้อยเราก็มีหลักค้ำประกันมีพื้นฐานในขั้นต้น อยู่ในมือของเรานะคะ อ่าอันนี้คือความจริงพอมาถึงแล้วสุดท้ายถ้าเราไร้ค่าเราก็ต้องลุกขึ้นสู้เพื่อตัวเอง เรายังมีโอกาสถ้าเรายังมีชีวิตอยู่นะคะอย่าลืมรักตัวเองดูแลตัวเองให้มากชีวิตของเรามีคุณค่าเราจะต้องดีกว่านี้ชีวิตเราต้องดีกว่านี้แน่นอนนะคะคลิปนี้ก็ขอเป็นกำลังใจทุกๆคนนะคะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะให้สาวๆรุ่นใหม่สายฝอนะคะวางแผนกับตัวเองให้ดีเนาะคนขี้เหนียวมันเหนียวตั้งแต่แรกนะคะแต่เหนียวเมื่อไหร่ เหนียวยังไงถ้าเรามีเหตุผล เขาควรฟังนะคะแต่ถ้าเขาไม่ใส่ใจเลยตั้งแต่แรกเราควรคิดใหม่ทำใหม่วางแผนใหม่และคิดให้ดีว่าจะเคลียร์ได้เหรอโปรโมชั่นยังไม่ได้อย่ารอนะคะอย่ารอให้เก่าเฉาแล้วอย่าหวังที่จะได้นะคะ ฝากไว้แค่นี้ค่ะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์นะคะฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เมียฝรั่งสายฝอในต่างแดนด้วยนะคะและยายจ๋าก็ขอเป็นกำลังใจให้สาวๆ รุ่นใหม่นะสุขสมหวังนะดังปังนะคะได้โดนคนดีทุกๆคนค่ะสวัสดีค่ะ